ต้อนรับทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟน flagship รุ่นใหม่ล่าสุดจาก OPPO นะครับ Find X9 Series รุ่นนี้นั่นเอง ต้องบอกว่า
มันดุดัน มันเป็นยังไงของจริงอ่ะน้องยา
มันมีความ edgy จริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอน
เดี๋ยวเราจะได้เห็น เขามีระบบซูมล้ำซูมได้ไกลสูงสุดถึง 120 เท่า แฟนๆพีพีบิวกิ้นมาเยอะเลย ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากให้ทุกคนไปลองใช้แล้วกัน ทุกคนน่าจะมีโทรศัพท์ OPPO Find X9 Series กันแล้วก็ฝากทุกคนไปลองใช้ลองซูมกันดูครับผม
ฉันพร้อมจริงต้องยอมฉันก่อนนะนะนะ ทุกวันคงมี